สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สาวกเต็นท์จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ไร่ปัทมา จังหวัดเพชรบุรี ซึ่ง ไร่ปัทมานั้น เป็นสถานที่เล็กๆ น่ารักน่ารักเหมาะแก่การมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เป็นอย่างยิ่ง ท่านสามารถมาที่นี่ได้ตลอดเวลาเลย บรรยากาศเขียวๆร่มรื่นกับต้นไม้ ซึ่งแวดล้อมเราสามารถพักผ่อนใต้ร่มไม้ แล้วยังมีวิวต่างๆเอาไว้ถ่ายรูปเท่ๆ มีตั้งหลายมุมให้เพื่อนๆ ครอบครัว หนุ่มสาวมาถ่ายรูปกันได้ชิลๆมากมาย บรรยากาศของที่ไร่ปัทมานั้น เป็นบรรยากาศแบบส่วนตัว ท่านสามารถ สนุกสนานกับการมาแคมปิ้งกางเต็นท์ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ มาถ่ายรูปเช็คอินได้ที่นี่ไร่ ปัทมา ตอนนี้นั้นผมก็ได้เดินสำรวจ เส้นทางของทางไร่ปัทมา ที่ มีสถานที่กางเต็นท์ไว้หลายจุด ไว้บริการเพื่อนๆ มีทั้งโต๊ะเก้าอี้ ให้นั่งเท่ๆชิลๆสบายๆ ถึงบรรยากาศที่นี่อาจจะมีแสงแดดอยู่บ้างแต่ร่มไม้เยอะมาก ท่านสามารถ เลือกทำเลที่อยู่ใต้ร่มไม้ เพื่อหลบร้อนได้ เพราะที่นี่เป็นบรรยากาศที่เขียวๆสบายๆ บอกเลยว่ามาที่นี่ ได้ทุกอย่างครบเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปเท่ๆสวยๆอีกจุดหนึ่ง ที่นี่นั้นยังมีซุ้มขายเมลอน ท่านจะได้ชิมเมลอนสดๆจากที่ไร่ปัทมา แต่ต้องโทรจองก่อนนะว่ามีเมลอนให้ท่านได้รับประทานกันหรือเปล่าโซนบริการกางเต็นท์นั้น รอบๆมีหลายจุด ท่านสามารถเดินเล่นเพื่อหาที่ที่เหมาะเจาะที่จะปักสมอ เพื่อความเป็นส่วนตัวหรือจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนๆก็ยังได้ที่นี่นั้นมีบรรยากาศของหญ้าเขียวๆ เดินนุ่มๆเท้า ท่านสามารถเดินเล่น ดูต้นไม้ ใบหญ้า พืชผักสวนครัวที่มีปลูกไว้รอบๆไร่ ท่านสามารถมองดูธรรมชาติที่อยู่รอบตัวท่านได้ง่ายๆ แล้วก็มีเมลอน ซึ่งท่านจะสามารถจองและซื้อไปรับประทานได้เลยบริเวณนี้นั้นก็ร่มรื่นเหมาะแก่การกางเต็นท์นี่เป็นบ้านพักของไร่ปัทมา ซึ่งจะมองเห็นวิวลำคลองได้อย่างสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งเลยและตอนนี้นั้นผมกำลังเดินสำรวจลงไปยังด้านล่าง ซึ่งมีโป๊ะ บนโป๊ะนั้นจะมีคำว่าไร่ปัทมาอยู่ ผมจะต้องเดินตะลุยลงไปเพื่อที่จะกระโดดขึ้นโป๊ะ เพื่อแสดงให้เพื่อนๆเห็นว่า ผมนั้นได้มาพิชิตไร่ปัทมาเรียบร้อยแล้ว คอยดูว่าจะกระโดดขึ้นสำเร็จหรือไม่ ลำคลองตรงนี้สามารถเล่นน้ำได้ ตกปลาก็ได้ สามารถ นั่งเล่นชิลๆบนโป๊ะ ก็ยังได้ แต่ตอนนี้กำลังจะ กระโดดขึ้นโป๊ะ ในที่สุด ผมก็สามารถกระโดดขึ้นโป๊ะได้สำเร็จนี่แหละ ถึงจะเรียกว่ามาถึงไร่ปัทมา นี่เป็นพริกหนุ่มซึ่งสามารถเด็ดมาทำอาหารกันได้เลย ค่าบริการที่นี่ท่านละหนึ่งร้อยบาทต่อวัน สามารถปิ้งย่างได้ สั่งอาหารมาได้ มีบริการเต็นท์ให้เช่า มีเครื่องนอนพัดลมให้เช่า ท่านสามารถ เช่าห้องพักที่นี่ก็ได้ นี่เป็นห้องพัก อีกโซนหนึ่ง ซึ่งห้องนี้ก็อยู่ติดคลองมองเห็น น้ำในลำคลองบรรยากาศดีๆสุดๆไปเลย โซนนี้นั้นก็สามารถกางเต็นท์ได้ ห้องน้ำที่นี่นั้นแยกแบ่งชายและหญิง ซึ่งดูแล้วสะอาดสะอ้านน่าเข้าเป็นอย่างมากเลย มีการเพ้นรูปการ์ตูนให้รู้ว่าฝั่งไหนหญิงฝั่งไหนชาย ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ อยากมาเที่ยวได้รับบรรยากาศโอโซนบริสุทธิ์แบบนี้ ที่ไร่ปัทมา ก็สามารถ เห็นธรรมชาติแบบที่ผมเห็นนี้ได้ มีเมล่อนไว้บริการท่านด้วยเป็นปลอดสารพิษโดยสิ้นเชิง ท่านจะสามารถหาอาหารพืชผักผลไม้กินได้ที่นี่ เพราะที่นี่คือไร่ปัทมา เพื่อนๆสามารถสอบถามรายละเอียดที่ไร่ปัทมาที่ผมแปะไว้ในที่นี่ได้เลย อย่าลืมกด Subscribe ติดตามใน Youtube สำหรับวันนี้สาวกเต็นท์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เวลาไม่เคยช่วยทำ